สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับผมพี่น้อง วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางตัวเลขนะครับของปู่38นะครับผมมาแล้วนะครับผมด่วนจีนะครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผม ปู่38ไก่ตัวเลขมาแล้วนะครับผมในงวดวันที่1มีนาคมนะครับ2564นะครับผมเนาะปู่ก็ได้ส่งทางไลน์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับปู่38ไก่เขามาแล้วนะครับผม5งวดซ้อนนะครับผมพี่น้อง ซึ่งล่าสุดนะครับผมเนาะก็ให้เขามานะครับ39นะครับผมกับเขาของปู่นะครับผมพี่น้องงวดนี้ก็เลย สิมาตามต่อนะครับเนาะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขปู่38นะครับผม ครับผมพี่น้องก็ทำมาชมไปพร้อมๆกันเนาะครับว่าตัวเลขแนวทางนะครับจะถูกอกถูกใจพี่น้องบอนะครับผมเนาะก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขปู่38นะครับที่ได้ส่งทางไลน์มาให้นะครับ แอดมินนะครับก็ได้จดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางปู่38นะครับผมพี่น้องก็มาชมไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ3ตัวนะครับปู่ให้มา3คู่นะครับผมพี่น้อง สำหรับตัวเลขปู่38นะครับเนาะก็มาชมเมืองวานะครับเนาะ จะถูกอกถูกใจพี่น้องบอนะครับเด่นตัวใดมาตัวใดนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะแอดมินก็ได้จดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมปู่38ที่ส่งไลน์มาให้นะครับผมเนาะ ให้เลขมา3ตัวนะครับผมเนาะ3คู่นะครับผมพี่น้อง897นะครับผม แล้วก็8ขอโทษขออภัยพี่น้อง988นะครับผม982นะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทาง3ตัวของปู่38นะครับผม ที่วงกลมไว้897คือเลขเด่นนะครับเนาะปู่ว่าเลขเด่นนะครับที่ปู่ได้เก่งๆไว้ให้นะครับเนาะเด่น8นะครับเนาะนะครับผม สำหรับ2ตัวบนนะครับผมเนาะปู่เป็นจับคู่ให้มานะครับผมพี่น้อง ปู่จับคู่ให้มานะครับผมได้มา87นะครับผมแล้วก็88นะครับผมแล้วก็89นะครับผมแล้วก็97นะครับผมพี่น้องสำหรับที่วงกลมไว้89คือเลขเด่นนะครับผมพี่น้อง89คือเลขเด่นนะครับเนาะที่ปู่ได้เน้นย้ำมานะครับผมพี่น้อง ส่วน87 88 97เป็นตัวรองนะครับผมพี่น้องเนาะก็กันไว้แน่ก็ดีนะครับปู่ได้เน้นย้ำมานะครับเนาะ ตัวเลขมันก็มีสิทธิ์หลุดนะครับปู่ก็ว่านะครับเนาะก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมพี่น้องเนาะก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะที่วงกลมไว้คือตัวปู่มักนะครับผมถ้าพี่น้องมักตัวใดกะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะนะครับ สำหรับเลขล่างนะครับผมพี่น้องเลขล่างนะครับผมปู่ให้มา82นะครับ72 42นะครับผมเนาะสำหรับเลขเด่นคือ42นะครับผมพี่น้องเด่น2นะครับเลขล่างนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดชอบ เลขเด่นเลขสายวิ่งสายลูดนะครับผมพี่น้องปูว่าเด่น2นะครับ สำหรับแนวทางปู38นะครับในงวดวันที่1มีนาคมนะครับ2564นะครับแอดมินก็ได้ตามต่อมาให้พี่ให้น้องชมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางปู38นะครับผม ก็ ขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขนะครับกับมีสิทธิ์หลุดและก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมพี่น้องชมยังมีสตินะครับผมเนาะแอดมินก็นำมาเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ชมได้ม่วนได้ซื่นนะครับเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางปู38นะครับผมเนาะ ครับผมพี่น้องก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่ชื่นชอบนะครับตัวเลขปู38นะครับ ก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะนะครับแอดมินบ่ว่ากันนะครับผม นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมพี่น้องเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะไว้เพื่อลุ้นในกันนะครับผมเนาะไว้เพื่อความลุ้นความม่วนนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับนะครับ ครับผมพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับผมแอดมินก็ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะให้แอดมินนะครับผมพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจให้แอดมินนำแน่นะครับเนาะตามต่อตัวเลขผู้งามๆมาให้พี่น้องชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับผมพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับวันนี้แอดมินพูดผิดประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับอยู่ดีไม่แห้งทุกท่านนะครับสวัสดีครับ